น้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยแต่ขาดการเอาใจใส่ขาดความยุติธรรมขาดความละเอียดอ่อนในการที่จะดูว่าใครเป็นยังไงเนี่ยชื่นชมชื่นชอบกับคำสรรเสริญเยินยอเพราะมนุษย์เราอาจารย์เวลาใครมายอใครหยิบนู่นมาให้เอานี่มาให้เหมือนกับมีความรู้สึกเออเว้ยเหมือนกับมีการบุญคุณเล็กๆกันในใจเพราะฉะนั้น
อืม
จะมองอะไรก็ต้องพิจารณาไอ้คนนี้ก่อนเพราะมันเอาใจเราไอ้คนนี้เนี่ยมันคอยให้ความสำคัญกับเรา <laughs> ผู้นำลักษณะแบบนี้
ก็นี่แหละ
นะครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ไอ้คนที่เป็นผู้ตาม
ฮะ
เอาแต่ประจบสอพอ
ฮะ
ไอ้คนที่เป็นผู้นำก็ดันมีจิตใจชอบประจบสอพอมันก็เลยผสมโรงกันไปปั๊บเนี่ยเละหมด
อืม ฮะ
วงการต่างๆเหล่านั้นมันก็จะสกรปรกไปด้วยการ อะไรล่ะประจบสอพอแล้วมันก็จะอะไรนะล้มเหลวอันเนื่องมาจากต่างคนต่างปิ้นป้อน
ฮะ ครับ
ต่างคนต่างทำงานเพื่อที่จะเอาหน้าเอาตา
อืม
โดยที่ผลงานต่างๆมันเป็นเป็นผลงานที่ย่ำแย่ขนาดไหนก็จะไม่สนใจ
ฮะ
สังคมมันก็จะเละเทะนะ
อืม
ฉะนั้นผู้นำเองเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้นำที่ ออกไป
ฮะ
ตรวจสอบดูแล
ครับ
นะครับแล้วก็ดูถึงผลงานของแต่ละคนเนี่ยนะครับด้วยการอะไรนะเขาเรียกมีมีกระบวนการของมันนะครับยุทธวิธีในการที่จะรู้ว่าคนคนนี้ทำงานเป็นยังไงได้ยังไงมันมีกระบวนการของมันนะครับทีนี้เราเองเนี่ย
ฮะ ฮะ
ต้องไม่เป็นผู้ที่ชอบในการที่จะ ได้ได้รับคำเยินยอ
ฮะ
ผมเองเนี่ยไปไหนมาไหนกับคณาจารย์ต่างๆบางทีเดินไปเพื่อที่จะเข้าไปในงานแล้วก็ไปบรรยายเนี่ยนะ
ฮะ
เดินไปแล้วโอ้โหอาจารย์ดีมากเลยผมบอกอย่าชมมากนะถ้าจะชมขอเป็นขอดุอาดีกว่า
ฮะ
อาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์ขอดุอาให้อาจารย์เนี่ยนะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ทำงานต่อไปอาจารย์ต่อสู้ต่อไปผมจะขอดุอาให้ไอ้อย่างเงี้ยเราเอา
ฮะ ฮะ
แต่อาจารย์แหมดีเหลือเกินแหมไม่มีข้อตำหนิเลยอย่าพูดเลยอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
มันทำให้ใจมนุษย์เนี่ย
ฮะ
พอได้รับแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆแล้วบางทีใจมันก็อาจจะเหลิงนะ
ครับ
วะลอยาซุบิลละห์เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะให้พ้นจากเรื่องต่างๆเหล่านี้
ฮะ
อันไหนที่มันมีข้อที่จะเสริมเติมแต่งกันเราคุยกัน
อืม
อาจารย์น่าจะทำแบบนี้นะอย่างนี้มันดีกว่านะผมกลับมาพิจารณาแล้วเออมันดีกว่าจริงๆยะซาฮุลลอฮุคอยรันขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้แก่เขา
ฮะ อืม
แต่อันไหนก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วพี่น้อง ใช้คำว่าขอดุอาดีกว่า
ฮะ
พวกเราทุกคนวิทยากรอยากที่จะให้พี่น้องได้ขอดุอา
ครับ
เราต้องการดุอาจากพี่น้อง อย่าอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะ ให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ยืนหยัดอย่างเนี้ยไปตลอดชีวิตโอ้โหใจเนี่ยนะมันอยากจะสู้ต่อเลยนะ
ฮะ
นะถ้าเป็นแบบเนี้ยขอให้เราขอดุอาให้แก่กัน
อืม
อย่ามาชื่นชมกันเลยนะครับเพราะไอ้การชื่นชมเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านนบีให้ระวัง
ฮะ ฮะ
ผมเองถ้าท่านมาชื่นชมอย่างนี้ผมก็ต้องระวังท่านแหละใช่ไหม
<laughs> ฮะ
อย่าอย่าทำให้เกิดความระแวงก็ขอให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่กันดีกว่านะครับ
ครับ ฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราจะเปิดสายด้วยนะครับเราคุยกันเพลินเลยลืมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยหรือว่ามีคำถามอะไรจะเรียนถามหรือมีอะไรครับข้องใจ
ครับ อ๋อ อืม ครับ
นะครับในเรื่องการทำงานอย่างที่อาจารย์ได้คุยไปท่านประสบไหมท่านเจอไหมกับการทำงานในลักษณะแบบนี้
อืม
ท่านหาทางออกไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ซิดีจะได้พยายามในการที่จะคุยให้ฟังเพราะวันนี้เนี่ยผมฟังดูแล้วนะครับอาจารย์เองก็ให้กำลังใจด้วยนะครับว่าคนทำงานเนี่ยไม่ต้องไปสนใจไอ้คนที่มันจะมาหาผลประโยชน์จากการทำงานของเรา
อืม ครับครับ อืม ครับ อืม อืม
ถ้าเราทำเพื่อเพื่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ย
อืม
สิ่งดีๆจะมาหาเราเองอาจารย์ครับ
ครับให้ขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์
ครับ ครับ
อย่าได้เจอกับคนที่ประเภทที่ว่าประจบสอพร
อ่า
ประเภทที่ว่าคอยมาเอาผลงานของเราไปแล้วก็ไปนำเสนอเอาละทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราทำเพื่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยมันจบตรงนั้นไงใจมันจะมีความสุขไปแล้วรางวัลชิ้นงามเนี่ยท่านได้รับไปแล้วคือความสุขในหัวใจ
ครับ อ่า
ส่วนรางวัลในโลกอาคิเราะห์ท่านเตรียมไว้เถอะ มหาศาลแห่งความดีที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้แก่ท่านขอให้ทำเพื่ออัลลอฮ์
ครับอาจารย์ครับตอนนี้พูดถึงว่ามนุษย์เนี่ยเราเนี่ยมีการมีความเท่าเทียมกัน
นะครับ ครับ
นะครับสิ่งที่จะวัดว่าคุณค่าของมุสลิมอยู่ตรงไหนคือเรื่องของอีหม่านอย่างที่อาจารย์บอกไปถ้าอีหม่านดีเนี่ยนั่นคือเราจะสูงนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ว่าจะสูงดำต่ำขาวอะไรก็คือ
อืม ครับ อืม
เราเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นมนุษย์ตอนนี้อาจารย์ไอ้ตอนแรกเนี่ยสมมติเราเป็นผู้นำไอ้ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็มีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่พออยู่ๆไปไอ้คนรอบข้างเนี่ย
ครับ อืม อืม
นะครับไปไหนก็มีการต้อนรับจนทำให้มีความรู้สึกว่าถ้าครั้งต่อไปที่นี้ไม่ต้อนรับฉันแบบนี้เนี่ยฉันไม่พอใจล่ะอาจารย์
อืม อืม
เหตุลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราเราควรทำไงอาจารย์
บอกเลย
ฮะ
คนที่เป็นผู้นำนี่บอกเลย
ฮะ
คุณไม่ต้องมาจัดประลงประรำพิธีอะมันกระเอิกกระเริงใหญ่โตนะผมไม่ชอบ ผมเนี่ยอยากจะนั่งกินข้าวกับคนที่อยู่ในงานน่ะ
ครับ
นั่งกินข้าวแล้วก็โต๊ะธรรมดาด้วย นะ คือถ้าเกิดเราเป็นผู้นำที่ไม่มีความสมถะเหมือนดังอุมัรเนี่ยนะบอกตรงๆนะ
ฮะ
คุณไม่ต้องมาจัดประลงประรำพิธีหรอกไอ้การให้เกียรติกันเหมือนดังการให้เกียรติของผู้นำตะวันตกนะเราไม่เอาในอิสลาม
ฮะ อืม
นะครับอาจจะจัดโต๊ะให้มันดูแล้วไม่ต้องให้มันหรูหรามาก
ฮะ
แล้วก็ไอ้การต้อนรับก็ไม่ต้องให้มันมีเออกระเริกเหมือนดังต้องเอานักเรียนเข้ามาเข้าแถวสองซี่เห็นไหมเอานักเรียนเนี่ยร้อยคนอันนี้อีกร้อยคน
ฮะ อืม
ถือกุหลาบคนละดอกละดอกละดอกแล้วก็ประธานพิธีเดินมาตั้งแต่หัวแถวเรื่อยมาโอ้โหรู้สึกชื่นชมเหลือเกินนั่นเป็นการกระทำที่ไม่มีแบบในหลักการอิสลาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะจะอยู่ในลักษณะที่ได้รับคำชื่นชมให้ออกมาจากใจ
ฮะ
อย่าไปจัดฉาก นะจัดฉากนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยแล้วก็ผู้นำก็ควรนะที่จะสั่งว่าอย่าไปเสียงบประมาณตรงนี้นะ
ครับ
เราเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเด็กนักเรียนดีกว่า
ฮะ
นะครับต้องต้องอยู่ในลักษณะที่เป็นธรรมดาให้มากที่สุดเพื่อว่าหัวใจของผู้นำเนี่ยจะได้ไม่เหลิงด้วย
ครับผมตอนนี้มีสายจากทางบ้านแล้วครับเชิญครับ
นะครับ ครับ
ฮะ อัสสลามุอ่าสายหลุดไปนะครับเอาละครับอาจจะรอนานไปนิดนึงยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมา
ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดกันก็ได้อาจารย์เพราะบางทีเนี่ยเราเจอปัญหาแบบนี้ในที่ทำงานบางทีเราเอ๊ะทำงานแทบตายแต่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นพอ
อืม ครับ อืม ครับ
พอปลายปีทีนึงเอ๊ะเขาปรับเงินเดือนเราก็ไม่ได้แต่ไอคนที่ไม่ค่อยทำงานนะครับรู้หลบเป็นปีกรู้หลีเป็นหางเอ๊ะทำไมมันได้ดีจังงานก็ทำน้อยแต่เงินเดือนขึ้น
อืม พี่น้องจำไว้นะ
นะครับ
เวลาเราทำงานที่ไหนก็ตามแต่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องเพื่ออัลลอฮ์
ครับ ครับ
ถ้าทำหน้าที่ที่ถูกต้องเพื่ออัลลอฮ์เดี๋ยวพระองค์จัดสรรมาเอง ทางออก
ฮะ
นะริสกีเพิ่มพูนอัลลอฮ์จัดสรรมาเองเลย
ฮะ อืม
แล้วก็วิธีการเพิ่มพูนริสกีของอัลลอฮ์เนี่ย
ฮะ
บางทีมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเงินเดือนขึ้นอย่างเดียว
ครับ
แต่มันอยู่ในรูปแบบของการลดรายจ่าย
อืม
ลดรายจ่ายไอ้ที่ได้มามันก็เหลือเยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ไอ้ได้มากแล้วก็ไม่เหลือเลยกับการได้น้อยแล้วเหลือเยอะนะท่านเอาอันไหน
ครับ
ผมว่าเอาได้น้อยแล้วเหลือเยอะดีกว่า
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคุณพูดว่าได้ห้าหมื่น
ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมพอที่สิ้นเดือนปั๊บอัลลอฮ์ตังหมดเลยเกลี้ยงกระเป๋า
อืม อืม
ฮาชิมได้สองหมื่นสมมติอย่างเงี้ยแต่สิ้นเดือนแล้วยังเหลืออีกห้าพัน
ครับ ฮะ
ท่านเอาอย่างไงอ่ะ
ฮะ
อัลลอฮ์ลดรายจ่ายให้นะก็คือการเพิ่มพูนริสกีของอัลลอฮ์นะ
ครับ
เหมือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังผมรถผมไปเสีย <laughs> ที่ที่ร้านตัดผมเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดไปเสียที่อื่นเนี่ยผมหมดปัญญาเลยดีกว่าอย่างดีก็ต้องจ้างรถลากเข้าศูนย์เลย
ฮะ
และรถลากอยู่ประมาณพันพันห้า
ใช่ ฮะ
เข้าที่ศูนย์อีกเสียไอ้ไดชาติที่มันเสียไปเนี่ยหมื่นสอง
ฮะ ครับ
ใช่ไหมก็ประมาณหมื่นสามหมื่นสามพันห้าร้อยต้องเสียนะคิดนะแต่ไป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 สตาร์ทไม่ติดอยู่ร้านตัดผมร้านตัดผมก็เป็นคนรู้จักกันวิ่งไปตามช่างไอ้ช่างก็รู้จักกัน
อืม อา อืม
ก็บอกโอเคปัญหามันอยู่ที่ไดชาร์จ
ฮะ
อาจารย์ให้ผมทำไหมเดี๋ยวเปลี่ยนฐานให้อะไรอะไรให้เอาแปดร้อยนั่นแหละ
อืม ครับ
แปดร้อยเอาสิแปดร้อยเขาบอกใช้ได้เหมือนอย่างเดิมเลยแหละนะครับไปอีกสามสี่ปี
ฮะ อืม
นึกไปนึกมาอัลลอฮ์นี่ถ้าเกิดไปที่ศูนย์เนี่ยนะ
ฮะ
หมื่นสองที่นี่แปดร้อย
อืม
หมื่นสองกับแปดร้อยเนี่ยผมประหยัดไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
ฮะ
เข้าใจนะ
ฮะ
เนี่ยอัลลอฮ์ลดรายจ่ายให้สตางค์ที่ได้มาน้อยมันก็เหลือ
อืม ครับ
นี่คือคือวิธีของอัลลอฮ์
ครับ
เพราะนั้นเราตั้งใจทำงานทำเพื่ออัลลอฮ์ อย่าไปทำโดยหวังว่าเงินเดือนมันจะขึ้น
อืม
พอทำไปแล้วไปหวังตรงนั้นมนุษย์มันไม่ยุติธรรมไง
ฮะ
พอมันไม่ได้เงินเดือนขึ้นปั๊บงานเราก็จะขี้เกียจทำละ
อืม
ทีนี้เสียหายก็จะเริ่มขึ้นละทีละหน่อยทีละหน่อยเป็นขั้นเป็นตอนเลย
ครับ ใช่ อืม
นะครับ
ครับอาจารย์กำลังจะบอกต่อใช่ไหมครับว่ามุสลิมเราเนี่ย
ครับ
ถ้านึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยอัลลอฮ์จะดูแลเราอัลลอฮ์จะรักษาเราอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่เพราะหลักการอิสลามเนี่ยอุลามะส่งเสริมอย่างยิ่งบรรดาซอฮาบะห์ก็ส่งเสริมทำดุนยาให้ได้อาคิเราะห์
อืม
รู้ไหมทำยังไง
ยังไงครับอาจารย์
อ้าวฮาชิมไปเนี่ยต้องเข้าเวลาตรงงานหรือเปล่า
ฮะ
ตรงเวลาป่ะ
ครับ
มุดเข้าแปดโมง
ฮะ
คุณไปตอกบัตรแปดโมงครึ่งโดนไหม
ฮะ ฮะ
โดนเล่นงาน
ครับ
แต่เราเนี่ยไปเข้างานตรงเวลาที่ไปเข้างานตรงเวลาเพราะอัลลอฮ์ใช้ให้เรารักษาอามานะห์
ครับ
การตอกบัตรวันนั้นได้บุญ
อัลฮัมดุลิลลาห์
เพราะนึกในใจว่ายาอัลลอฮ์ข้าพระองค์ทำตามอามานะห์
ฮะ
ความรับผิดชอบที่ได้สัญญาไว้กับคนที่เขารับเราเข้าทำงาน
อืม
นะเจ้าของบริษัทที่เขารับเราทำงานก็คือต้องทำตั้งแต่แปดโมงเรามา
ครับ
เจ็ดโมงห้าสิบห้าทำเวลาก่อนห้านาที
อืม ฮะ อืม
ยาอัลลอฮ์ฉันทำตรงนี้ทำเพื่ออัลลอฮ์
ครับ
ตอกบัตรเหมือนกัน
อืม
แต่ใจของเราเนียดว่าเป็นการทำตามสัญญาเพราะเราเป็นมุสลิมอัลลอฮ์ใช้ให้เรารักษาสัญญาตอกบัตรเหมือนกันแหละ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คนหนึ่งได้บุญอีกคนหนึ่งไม่ได้บุญ
ฮะ
ใช่ไหมเพราะนั้นทำดุนยาทั้งหมดให้ได้อาคิเราะห์ทุกอย่างที่นั่งทำ ทำด้วยใจแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด คนอื่นจะมองเห็นมองไม่เห็นไม่เป็นไรฉันหวังความตอบแทนจากอัลลอฮ์เพราะฉันรักษาอามานะห์ดังที่ศาสนาอิสลามของอัลลอฮ์ใช้ให้เรารักษาสัญญานะครับ
ครับตอนนี้มีสายรออยู่ครับเชิญครับ ครับผม อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลาม
ครับเชิญครับ
ครับครับผมโทรจากนราธิวาสครับ
ครับผม
อัลลอฮฺอักบัร
ครับครับอยากอยากจะถามอาจารย์ว่า ไอ้สุเราะห์ยาซีนนี้มีความสำคัญอะไรบ้างผมอยาก เพราะว่าบางคนเขาบอกว่า
เป็นยาหม้อใหญ่
อ่าครับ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 อยากจะทราบครับครับครับ
<laughs> อ่าครับคำถามเดียวนะครับ
อืม
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวรอฟังครับ
คำถามเดียวครับ
ครับ
ครับยาซอยาซอกเราคอยรอน
ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลาม
ครับ จากนาราธิวาสพูด
อืม
พูดถึงความสำคัญของซูเราะห์ยาซีนอาจารย์
ครับ
มีความสำคัญยังไงบ้างอาจารย์ครับ
เอ่อสุเราะห์ยาซีนเนี่ย มันมีหะดีษ มีหะดีษต่างๆที่ถูกระบุเกี่ยวกับความประเสริฐของสุเราะห์เนี่ยมากเหลือเกิน
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นหะดีษดออีฟทั้งนั้นเลย เพราะนั้นไอ้ท่านที่ได้ได้รับข้อมูลมาว่าสุเราะห์ยาซีนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อ่านแล้วบาละต่างๆจะไม่ลงตลอดปีหรือว่าไปอ่านในคืนนิซูชะบานแล้วมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยยืนยาวต่อไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เป็นสิ่งหนึ่งที่มาจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ดออีฟ ผมสาวว่าเคยอ่านหนังสือของใครคนหนึ่ง ไม่แน่ใจเป็นของอาจารย์มูริดหรือเปล่าที่พูดถึงหะดีษดออีฟที่เกี่ยวข้องกับกับอะไรนะสุเราะห์ยาซีนมีเยอะมาก
ฮะ
เพราะนั้นเวลาได้ข้อมูลอะไรต่างๆกับเวลาอันสั้นตรงเนี้ย
ฮะ
ผมคงไม่สามารถอธิบายได้ยืดยาวนะ
ฮะ
เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ที่พูดถึงความประเสริฐของสุเราะห์ยาซีนเนี่ย
ครับ
มันเป็นหะดีษที่ดออีฟดออีฟแปลว่าอะไรยูฟีดุซอนเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ ให้ความหมายว่าเป็นความสงสัยสงสัยว่าจะจริงหรือไม่จริงและการระแวงสงสัยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่อิสลามใช้ให้ออกห่าง นะครับสงสัยแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็คือหะดีษดออีฟเราจะไม่นำเอามาเป็นบรรทัดฐาน ไม่นำเอามาเป็นบรรทัดฐานของของการอะไรล่ะที่จะนำเอาตรงนั้นมาเป็นหลักฐานในการปฏิบัตินะครับเอ๊ะทำไมต้องเอาหะดีษดออีฟเอาออกไปด้วยในชีวิต
ฮะ ฮะ
ในในในการปฏิบัติตามอิสลามเนี่ยก็เพราะว่าหะดีษดออีฟเนี่ยขณะศัตรูอิสลามเนี่ยในขณะที่อุมัรอิบนุคอตตอบจับมาจะสังหารเนี่ยมันรับมันรับสารภาพเลยจะสังหารเนี่ยเป็นไรแต่ฉันเนี่ยได้วางหะดีษต่างๆที่ไม่มีในอิสลามเอาไว้ในหนังสือของพวกท่าน
ฮะ
สี่พัน กว่าหะดีษ
ฮะ
นั่นคนเดียวนะ
ฮะ
นั่นน่ะวางเอาไว้เป็นการเล่ห์เหลี่ยมของศัตรูอิสลามเนี่ย
ฮะ
เพราะนั้นในการที่จะตรวจสอบสายรายงานหะดีษเนี่ย มันก็จะต้องเป็นการตรวจสอบให้มันละเอียดให้มากที่สุดใครก็ตามแต่ที่ไม่เป็นที่รู้จัก
ครับ
ไม่มีประวัติศาสตร์อะไรต่ออะไรเลยนี่ตรงเนี้ยเขาเรียกเป็นคนมุบฮัมเป็นคนที่น่าสงสัยที่อาจจะถูกฝ่ายศัตรูเนี่ยกรุหะดีษแล้วก็อ้างไว้ว่าท่านนบีได้บอกเอาไว้
อืม อืม
โดยใส่สายรายงานอะไรต่างๆเข้าไปเพราะนั้นหะดีษที่ไม่ชัดเจนที่มันดออีฟไม่อนุญาตที่จะนำมาเป็นหลักฐานในเรื่องต่างๆนะครับ
ฮะ ครับผมตอนนี้มีสายรออยู่เชิญครับ ครับผม อัสสลามุอะลัยกุม
มุสลามละฮ์ทุลลอฮ์กาตุค่ะขอให้อาจารย์ช่วย
ครับเชิญครับ
เอ่อสรุป คำว่า หน้าที่ในดุนยาและอาคิเราะห์เนี่ย คู่ขนานกันยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยไปคุยกับคนทำงานหรือเพื่อนบ้านญาติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราไม่ต้องเอาดุนยามากมายหรอก
อืม
เตรียมเสบียงไปอาคิเราะห์เถอะ
อืม
ก็กลายเป็นคนเฉยชาไป
อืม
อืม
แต่บางคนเนี่ยมุ่งมั่นแต่ดุนยาก็จะลืม ทีนี้ความว่าพอดีของมุสลิมเนี่ย
อืม
ในการทำงานสองอย่างเนี่ยให้ไปด้วยกันโดยที่ไม่ถูกตำหนิ
อัล
อ่า
ใน
ฮัมดุลิลลาห์
นะคะจะทำยังไง
ครับ
ชื่นชมนะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลย
ยะซากัลลอฮุค็อยรอน
ใช่ใช่
ชื่นชมนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับเดี๋ยวรอฟังครับเดี๋ยวรอฟังนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ค่ะอาจารย์เลย
มุสลามรอตุลลอฮ์แม่คำถามนี้เนี่ยผมว่าชัดเจนจริงๆนะอาจารย์เขาเขาให้อาจารย์สรุปว่าหน้าที่ในดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ยเราในฐานะที่ตอนนี้มีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันควบคู่กันไปแล้วเราไม่ขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เพราะบางคนว่าเราทำเพื่ออาคิเราะห์เพราะนั้น
อืม
ในดุนยาก็คือการขาดความกระตือรือร้นบางคนก็มุ่งอ่ามุ่งดุนยาอย่างเดียว
อืม อาคิเราะห์อืมอืม
มุ่งดุนยาอย่างเดียวลืมอาคิเราะห์ไปเลยแสวงหาทรัพย์สมบัติอย่างเดียวเลย
อืม อืม
ทำยังไงครับถึงที่จะไม่ขาดทุนทั้งสองอย่างอาจารย์
ท่านซัลมานอัลฟาริซี
ครับ
นะครับเป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งที่เตือนพี่น้องของเขาที่ชื่ออบูดารดะ
ครับ
โดยที่คำเตือนตรงเนี้ยมาจากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
วิธีการทำทำอย่างนี้นะกะนะ ท่านซัลมานอัลฟาริซีเตือนท่านอบูดารดะว่า อินนะ ลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอน วะอินนะลิซาวจิกะอะลัยกะฮักกอนวะอินนะลิญะซะดิกะอะลัยกะฮักกอนฟะอาตีกุลลซีฮักกินฮักกะฮู ในแง่ของเราที่อยู่ในดุนยาเนี่ยนะมีหน้าที่หลักๆอยู่สามอย่างนะ สิทธิที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮ์
อืม
นะสิทธิที่เราจะต้องให้กับ ตัวของเราเองร่างกายเนี่ยต้องรักษานะ
ฮะ ฮะ
ร่างกายมีมาอัลลอฮ์ให้มาสมบูรณ์ต้องรักษานะ
ฮะ
เราเอามาใช้กันแล้วก็เสียหมด
<laughs>
แล้วก็สำหรับท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนรอบข้าง
ฮะ
หมายถึงครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงเพื่อนบ้านทั้งหมดแหละนะครับ
ฮะ
จงให้ แต่ละส่วนทั้งหมดเนี่ยสามส่วนในสิทธิเนี่ยนะได้รับในลักษณะที่ไม่ทำให้อีกส่วนหนึ่งบกพร่อง
ครับ
ก็คือทุกอย่างอ้าวของอัลลอฮ์เราก็มีสิทธิที่เราต้องปฏิบัติอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์
ฮะ
ใช่ไหมของตัวเราเราก็ต้องมีสิทธิที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเรา
ดูแล ฮะ
แล้วก็ของคนที่อยู่รอบข้างหมดเลยครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนในสังคมเพื่อนบ้านญาติญาติทั้งหมดก็จะต้องทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับสิทธิที่เขาจะต้องได้รับจากเราด้วย
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ต้องกระจายสิทธิให้มันอยู่ในลักษณะที่พอเหมาะพอควร
ครับ
สรุปแล้วง่ายๆก็คือคุณจะทำดุนยาทำให้เต็มที่แต่ละหมาดอย่าบกพร่องนะ
ฮะ อา
สิทธิอิบาดะห์อย่าบกพร่องก็แล้วกัน
ฮะ
คุณทำสิทธิอิบาดะห์ไม่บกพร่องแล้วดุนยาของคุณก็จะต้องทำมาหากินด้วยไม่บกพร่องด้วย
ฮะ อืม
ถ้าคิดว่าเราอยู่แบบนี้แล้วนะ
ฮะ
ก็คือให้เราชั่งน้ำหนักดูว่าดุนยาของเราเราก็ทำอัลฮัมดุลิลละห์อาคิเราะห์เราก็ทำแบบไม่บกพร่อง
อา
ถ้าหากว่าเกิดข้อบกพร่องในด้านหนึ่งด้านใดจากสามด้านนี่นะถือว่าคุณทำหน้าที่ไม่ถูกต้องแล้ว
อืม
เพราะนั้นคุณต้องทำหน้าที่ให้ถูกต้องเรื่องครอบครัวก็ต้องไม่บกพร่อง
ฮะ ครับ
ต้องให้เวลาต้องมีเวลากินข้าวกับครอบครัว
อือฮึ
นะเรื่องของเพื่อนบ้านเรื่องของเพื่อนร่วมงานเพื่อนในสังคมเครือญาติเราก็มีเวลาให้แบบพอเหมาะพอควรนะเรื่องของการงานในโลกดุนยาในการแสวงหาปัจจัยริสกีในดุนยาเนี่ย
ฮะ อา อืม ฮะ
ก็ให้ทำแบบพอเหมาะพอควร
อืม
ทำตรงนี้แล้วเรื่องเพื่อนบ้านเรื่องเครือญาติต้องไม่บกพร่องเรื่องครอบครัวต้องไม่บกพร่องด้วย
ฮะ
ทำครอบครัวแล้วทำดุนยาแล้วเรื่องสิทธิอิบาดะห์ที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮ์ก็ไม่บกพร่องด้วยไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนบกพร่องหรือไม่บกพร่องถ้ามันบกพร่องในด้านหนึ่งด้านใดจากสามด้านเนี่ยแปลว่าท่านปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง
ฮะ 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 อืมโอ้
นะครับ
สามอย่างที่อาจารย์พูดให้ฟังเนี่ยนะครับมันครอบคลุมทั้งชีวิตเราเลยนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่
เพราะเพราะนั้นไอ้การที่เราจะศึกษาเรียนรู้เนี่ย จะเรียนรู้อะไรก็ตาม ศาสตร์ด้านไหนก็ตาม
อืม
จะเฉพาะดุนยาแต่เราต้องเข้าใจอิสลามด้วย
ครับ
นะฮะ มันถึงจะไม่บกพร่องอาจารย์ แต่บางคนสิเวลาพอนะบอก อุ๊ยไม่เป็นไรเราไม่ต้องกระตือรือร้นอย่างที่บอกบางคนเนี่ยไม่กระตือรือร้นเลย
อืม
เพราะว่าอัลลอฮ์เลี้ยงริสกีมาจากอัลลอฮ์
อัลลอฮ์พูดอย่างนี้นะคนพูดอย่างนี้ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยในอิดอัลฮาไปทำกุรบานได้
ฮะ <laughs>
<laughs> คือคุณเนี่ยหิวข้าวเนี่ย
ฮะ
แล้วคุณไม่ตักข้าวเข้าปากแล้วคุณก็บอกว่าอัลลอฮ์ให้อิ่มก็อิ่มอัลลอฮ์ให้หิวก็หิว
อืม
บ้าคนแบบเนี้ย
ฮะ
สิทธิเหตุที่จะทำให้อิ่มก็คือหุงข้าวซะ
ฮะ
ไปผัดกะเพราซะทอดไข่ดาวซะแล้วเดี๋ยวกินมันจะได้อิ่ม
ฮะ
เหตุที่จะทำให้อิ่มคุณต้องขนขวาย
อืมครับ
ใช่ไหม เหตุที่จะทำให้ท่านเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่จะมีทรัพย์สินมีริสกีในการมาเลี้ยงครอบครัวอย่างพอเพียง
ครับ
คุณต้องออกทำมาหากิน
อืม
ต้องรักษาต้องอะไรนะเอาที่เหตุตรงนั้นนะทำให้สมบูรณ์ซะ
ครับ
ที่เหลือ มอบหมายกับอัลลอฮ์เพราะบางคนเนี่ยทำอย่างนี้
ฮะ
ทำเต็มที่แต่ก็ไม่พอกินสักที
ฮะ
อัลลอฮ์ทดสอบเขาละ
ครับ
ใช่ไหมทำทำดุนยาเนี่ยทำเหตุที่จะนำไปสู่ผลที่ได้รับเนี่ยทำเหตุตรงนั้นให้มันสมบูรณ์ก็แล้วกัน
อืม
ที่เหลือมอบหมายขอดุอาต่ออัลลอฮ์
ครับ
เนี่ยระหว่างคุณทำมาหากินในดุนยาเนี่ยใจเคยคิดไหม ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเลยยาอัลลอฮ์งานที่ทำตรงนี้อัลลอฮ์เพิ่มพูนความโปรดปรานด้วยเธออัลลอฮ์ให้ความจำเริญด้วยเธอ
ฮะ อืม
ขอดุอาอย่างนี้ตลอดเวลาแปลว่าคุณอยู่ในดุนยาอาคิเราะห์ไม่บกพร่อง
ฮะ
ใช่ไหมใจมันเกี่ยวกับอาคิเราะห์
ฮะ อืม
เกี่ยวผูกพันกับอัลลอฮ์ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์ครับเช้านี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยเราได้ความรู้จากอาจารย์ที่จะอธิบายเนี่ยนะครับ
ครับ
หลักๆเลยสาม สามประการเมื่อสักครู่นี้สิทธิที่เราต้องให้กับอัลลอฮ์
ครับ
สิทธิที่เราต้องให้กับตัวเอง
เพื่อนมนุษย์อ่ะตัวตัวเอง
นะ สิทธิกับคนรอบข้างคนรอบข้างเนี่ยมันครอบ
คนรอบข้างคือเพื่อนมนุษย์แหละ
นะฮะคือครอบคลุมหมดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจอิสลาม
อืม
เราทำตามคำสั่งของอิสลามเนี่ย
ครับ
เราก็จะสู่อาคิเราะห์ได้อย่างง่ายดายเพราะอะไรที่อัลลอฮ์ห้ามในในดุนยาน่ะ
อืม ครับ
ก็คือมันก็มีผลพวงกับคนรอบข้างอยู่แล้ว
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญคือบางคนถามว่าการวัดคุณค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน
อืม อืม
วันนี้เราก็ได้สรุปเช่นเดียวกันว่าอยู่ที่ระดับของอีหม่าน
ครับ ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ระดับการศึกษาไม่ได้อยู่ที่ระดับของจะมีจะจนจะสูงเตี้ยดำขาวไม่ใช่ตรงนั้น
อืม อืม
อยู่ที่อีหม่านที่เรามีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
สังคมบางส่วนเขาเข้าใจอย่างนี้นะค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ครับ ฮะ
อันเนี้ยส่วนถูกนะมีส่วนถูกแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมสมบูรณ์
ฮะ อืม
มันต้องพูดว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานที่มีพื้นฐานมาจากการอีหม่านต่ออัลลอฮ์
ครับอัลฮัม
ตรงเนี้ยสมบูรณ์เลยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์สุดท้ายอาจารย์ครับอาจารย์จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมในท้าย
ก็นี่แหละพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังมักริบนะนะครับก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องมานั่งในรายการสมาชิกสัมพันธ์
ครับ
ผมให้คอนเซปต์เอาไว้ว่าร่วมด้วยช่วยต่อสู้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อสู้ไปด้วยกัน
ฮะ
ถ้าคิดไม่สู้มันก็แพ้ตั้งแต่ในมุ้งแต่ถ้าคิดว่าจะสู้ไปด้วยกันเพื่อที่จะทำให้สถานีโทรทัศน์
ฮะ
White Channel เนี่ยนะครับมันอยู่ได้และก็อยู่ได้ด้วยการพัฒนาไปสู่การเจริญความเจริญด้วยก็ต้องร่วมกันเป็นสมาชิกนะครับเดือนหนึ่งเสียสละคนละเล็กคนละน้อยไอ้เก็บเล็กผสมน้อยอย่างนี้แหละ
ฮะ ครับ
เราได้มีสิ่งหนึ่งที่จะไปตอบกับอัลลอฮ์เลยยาอัลลอฮ์ข้าพเจ้าร่วมต่อสู้แล้วด้วยทรัพย์สินเพราะเราเนี่ยถูกเรียกร้องให้มีการญิฮาดต่อสู้ด้วยเลือดเนื้อและทรัพย์สิน
ฮะ ครับ
เลือดเนื้อตอนนี้ยังไม่เกิดยาอัลลอฮ์ทรัพย์สินที่มันอยู่ในธนาคารของข้าพระองค์ได้ทำญิฮาดร่วมไปกับสถานีโทรทัศน์ White Channel แล้วญิฮาดคือการต่อสู้เพื่อผดุงเอาไว้ซึ่งความดีงามที่จะเกิดขึ้นในสังคมนี้คืนนี้นะครับหลังมักริบอินชาอัลลอฮ์เจอกันแล้วก็สมาชิกใหม่อย่าลืมนะผม
ฮะ
ส่วนตัวของผมนะของคนอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงผมจะมอบเรื่องชี้ทางรวยก็คือวิธีเพิ่มริสกีให้แก่ชีวิตทุกสายที่
ฮะฮะ
โทรเข้ามาเพื่อที่จะเป็นการสมัครสมาชิกใหม่นะครับ
อัลฮัมดุลิลละครับคำเช้าวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอิดนะครับจิซากัลลอฮุคอยรอนครับวันนี้
ครับ ครับ วอียากะ
เรียกว่าเต็มอิ่มกับความรู้ความเข้าใจจริงๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่ก่อนจะออกไปทำงานในเช้านี้ได้รับความเข้าใจแล้วรู้ว่าเราในฐานะมุสลิมเนี่ยเราต้องปฏิบัติอย่างไรอาจารย์ได้คุยให้เราได้ฟังแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับสำหรับโทรศัพท์ทุกสายที่โทรศัพท์เข้ามานะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการทุกท่านขอบคุณสำหรับทีมงานไวท์ชาแนลและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับเช้าวันนี้ผมพร้อมด้วยอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอิดลาไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฮัมดุลิลลาห์ ครับ
Find a place for you and I. You and I. Salam, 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 salam.
كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. غازت الآثام لحمي ثم عظمي والعروقا، كنت في التفحيط نجما يبهر الدنيا بريقا، أجهدت سيارتي من شدة الزحف.
โอ พี ซี คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่า antioxidant ในวิตามินซี ยี่สิบ เท่า และสูงกว่าวิตามินอี ห้าสิบ เท่า นอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี โอ พี ซี สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Kale Grape Seed Oil